คุณรู้ไหม ผู้หญิงอ่ะ จะมีช่วงเวลาที่เอาแต่ใจที่สุด คือช่วงเวลาที่แต่งหน้า เนี่ย
เฮ้ยตัวเองเขาลืมกระเป๋าอ่ะ
อ่ะ เนี่ยเขาหยิบมาให้ละ
เครื่องสำอางใกล้จะหมดแล้วอ่ะ
อ่ะ เนี่ย Dior Collection ใหม่
อุ้ยใกล้สิ้นปีอ่ะอยากไปเที่ยวจังเลยอ่ะ
เนี่ย ตั๋วเชียงใหม่ภูเก็ต premium seat 5 วัน 4 คืน
ไปทำอะไรผิดมาเนี่ยไม่ง่ายจังเลย งั้นเจอนี่ ที่รักเขาอยากได้คอนโดอ่ะซื้อให้เขาหน่อยสิ
ได้สิ
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ง่ายสิครับ เพราะปีใหม่นี้ Ornsirin มอบของขวัญด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษ The Best Gift Ever รับคืนสูงสุด 1 ล้านบาท และยังฟรีทุกค่าใช้จ่ายกับ 17 โครงการพร้อมอยู่ ทั้งบ้านเดี่ยว คอนโด ทาวน์โฮม และ Business Center เริ่ม 1.49 ถึง 19 ล้านบาท
จองเลยไหมที่รัก
ถึง 31 มีนาคม 2565 เท่านั้น รีบๆมากันนะ